ตั้งเป้าแบบนี้สิ มีแต่สำเร็จ รู้หรือเปล่าว่าการที่ใครหลายๆคนตั้งเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าคุณตั้งเป้าความสำเร็จในด้านใดก็ตามนะคะ มันอาจทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ถึงเป้าสักที หรืออาจจะรู้สึกว่าคงไม่มีทางที่จะถึงในสิ่งที่คุณตั้งอย่างแน่นอนนะคะ เพราะใครหลายๆคนมี mindset ที่แตกต่างจากคนสำเร็จค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคนสำเร็จเขาตั้งเป้ายังไงถึงทำให้ตัวเองไปสู่ความปรารถนาไปสู่ความฝันนั้นนะคะ คุณรู้หรือเปล่าว่าการตั้งเป้านั้นมีอยู่สองแบบนะคะว่าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายในความฝันของคุณนั้นด้วยความเชื่อหรือเปล่านะคะ และอย่างที่สองคือวันนี้คุณได้ตั้งเป้าด้วยความอยากแค่นั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าเพราะคุณอยากประสบความสำเร็จ เวลาที่คุณได้ลงมือทำไปแล้ว แล้วรู้สึกว่ายังไม่ถึงเป้า มีอุปสรรค มีความท้าทาย มีบททดสอบเข้ามา คุณจะรู้สึกว่าความอยากของคุณหายไป และคุณก็จะหยุดทำมันค่ะ แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณได้ตั้งเป้าด้วยความเชื่อ ไม่ว่าการลงมือทำของคุณนั้น ระหว่างการทำของคุณ เจอเรื่องราว เจอบททดสอบ เจออะไรก็ตาม เจอแบบฝึกหัดจากโลกใบนี้นะคะ คุณจะมีความเชื่อแบบเดิม และคุณยังลงมือทำมันต่อไปค่ะ ดังนั้นแล้วเช็คคุณดีๆนะคะ เช็คตัวเองว่าวันนี้ได้ตั้งเป้าหมายด้วยความอยากหรือว่าด้วยความเชื่อนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณตั้งเป้าด้วยความเชื่อไม่ว่าคุณจะเจออะไรระหว่างการลงมือทำคุณต้องทำมันต่อไป เพราะคุณเชื่อว่าคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณตั้งเป้าด้วยความอยาก คุณเจออุปสรรค เจอบททดสอบระหว่างการลงมือทำ คุณจะหยุดทำมัน เพราะความอยากมันจะทำให้คุณลดเป้าหมายของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นวันนี้เรามาเช็คความฝันของเรา เช็คเป้าหมายของเรานะคะ ว่าเราทำด้วยความเชื่อหรือเปล่านะคะ ถ้าเราทำด้วยความเชื่อ ยังไงยังไงเราก็สำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันกับ krusunny TV ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ